ใส่บาตรวันเสาร์กันค่ะ
Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
ค่ะ เช้านี้เช้าวันเสาร์นำบุญมาฝากทุกท่านนะคะ ขอให้ตื่นเช้ามามีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจ รายล้อมด้วยพลังบวก พลังบุญเทอญ สาธุ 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 ค่ะ สำหรับวันนี้เป็นวันสารทจีนนะคะ มีคนถามว่าสารทจีนกับสารทไทยมีความเป็นมาอย่างไรนะคะ ประเด็นที่สำคัญวันไหว้สารทจีนกับวันสารทไทยเนี่ย สารทจีนจะขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 ส่วนสารทไทย 15 ค่ำเดือน 10 ตรงสารทจีนราวๆ สิงหา สารทไทยราวๆ เดือนกันยาถึงตุลานะคะ ความเชื่อถือในสารทจีนก็คือไหว้บรรพบุรุษและ สัมภเวสีที่จะกลับมาในโลกมนุษย์ ส่วนของสารทไทยคือไหว้วิญญาณบรรพบุรุษที่กลับมาหาลูกหาหลานนะคะ พิธีกรรมของสารทจีนเขาจะไหว้เจ้าที่บรรพบุรุษวิญญาณ ต่างๆ ด้วยอาหารผลไม้กระดาษเงินกระดาษทอง ส่วนของสารทไทยก็จะทำบุญด้วยตักบาตรถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์และอุทิศส่วนกุศลนะคะ ของที่ใช้ทำบุญของสารทจีนก็ของข้าวหวานผลไม้กระดาษเงินกระดาษทองก็มีขนมเทียนขนมเข่งนะ ส่วนของไทยก็ขนม5อย่าง เช่นขนมลาขนมกงขนมพองขนมบัวขนมดีซ่าหรือขนมเทียนขนมเข่งได้เช่นกัน มีจุดมุ่งหมายนะคะระหว่างสารทจีน กับสารทไทย แสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษและอุทิศ ให้กับผู้ที่ไร้ญาตินะคะ เหมือนกัน แล้วก็เป็นแสดงความของไทยก็แสดงความกตัญญูผู้ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็สืบสานประเพณีทำบุญให้ผู้ล่วงลับไปนะคะ ที่นิยมทำเนี่ยของคนจีนก็ชุมชนจีนทั่วโลกรวมถึงไทย เชื้อสายจีน ไทยก็นิยมทำทั่ว ทุกภาคและโดยเฉพาะภาคใต้จะทำกันเป็นประจำโดยมีขนมลาขนมกงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะในวันสารทจีนค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์นันท์มาสเตอร์โค้ช NLP ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ